สักครู่นะครับท่านนายอำเภอจะเดินทางมาถึงนะครับท่านเป็นประธานในพิธีในวันนี้ นะครับ วันนี้ก็อากาศร้อนแล้วก็แดดนิดนึงนะครับนะครับ ท่านจะได้นั่งนะครับภายใต้ร่มเงานะครับ อบรมอย่างมีความสุขนะครับ นะครับท่าน จะได้มีองค์ความรู้ในหลักครับไม่ว่าจะเป็นฐานคนรักแม่ธรณีนะครับก็คือฐานปลูกผักนะครับ ฐานคนเอาถ่านก็คือการเผาถ่านนะครับทำน้ำส้ม จะได้นำองค์ความรู้นะครับ ไปขับเคลื่อนหมู่บ้านของท่านนะครับ ขับเคลื่อนหมู่บ้านยั่งยืนนะครับ ซึ่งโครงการหมู่บ้านยั่งยืนเป็นโครงการสำคัญนะครับ ของกระทรวงในการขับเคลื่อนโครงการยั่งยืนในทุกหมู่บ้านนะครับ มีองค์ความรู้นะครับแล้วก็มีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน
ฮะ ปล่อยลงเลย
ตีกันเท่าไหร่เว้ยไหม ตีดอกเดี๋ยวมันกลับไปนั่นนะเอ้ยใจตียังดีแต่หนาวบานนี้เบิ่งไก่ตีกันได้บาดเนี่ย
ไล่รถอยู่
มีตั้งแต่ที่เรียนรู้ที่ใหม่นะครับซึ่งเป็น ที่พ่อแม่ ที่เราทำอยู่แล้วนะครับ ได้ออกแบบศูนย์บำบัดใจและนะครับ มากล่าวเปิดโครงการนะครับ ทุกท่านตอนนี้ก็เยี่ยมชมศูนย์ก่อนนะครับฐานเรียนรู้เราได้จัดไว้แล้วก็ทั้งจากส่วนราชการแล้วก็ คนในหมู่บ้านหนองอ้อน้อยนะครับรวมทั้งน้องๆ ที ไอ นะครับ หรือการนะครับ คือการเรียนรู้เราตั้ง หลักนะครับ แล้วก็ได้การสนับสนุนจาก วัตถุดิบธรรมชาตินะครับมีทรัพยากรธรรมชาติดีๆนะครับเติมเต็มไม่มีสิ้นสุดนะครับ หลังจากวันนี้แล้วนะครับก็คือโครงการหมู่บ้านยั่งยืน นะครับวันนี้ก็ ถ้าทุกหมู่บ้านพร้อมแล้วนะครับ จะเรียนเชิญท่านในอำเภอน้ำพองนะครับ เดี๋ยวทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ เชิญนั่งข้างหน้าให้เต็มก่อนนะครับ ผม ข้างในนะครับ เชิญนั่งตรงเก้าอี้สีฟ้าข้างๆได้เลยนะครับ สำหรับโครงการของเราวันนี้นะครับ ก็คือโครงการขับเคลื่อนคณะทำงานหมู่บ้านยั่งยืนนะครับ เพื่อเฉลิมพระนะครับ โดยใช้หลักธรรมชาตินะครับ ฐานคนเอาถ่านนะครับ จะเป็นการเผาถ่านเพื่อทำน้ำส้มควันไม้นะครับ ฐานคนมีน้ำยานะครับ จะทำน้ำยาอเนกประสงค์นะครับทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับ ฐานคนรักน้ำนะครับ ก็ฐานปลาแบบลดต้นทุนนะครับ วัตถุดิบก็จะหาได้จากศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับ และฐานสุดท้ายนะครับ
โครงการขับเคลื่อนของคณะทำงานหมู่บ้านยั่งยืน ณศูนย์เรียนรู้ศูนย์พักศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองอ้อน้อยตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นในวันนี้ครับ อำเภอน้ำพองได้ดำเนินโครงการขับเคลื่อนของคณะทำงานหมู่บ้านยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยมีเป้าหมายในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนสร้างความมั่นคงทางอาหารและลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ธรณีฐานคนรักน้ำฐานคนมีน้ำยาฐานคนเอาถ่านและฐานคนเลี้ยงสัตว์ อนันต์จันศรีผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองว่าน้อยหมู่ที่เจ็ดตำบลกุดน้ำใส เพื่อสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ยาเสพติด ซี ไอ อำเภอน้ำพองบ้านในอำเภอห่วงใย ภายใต้ข้อตกลงร่วมมือระหว่างในอำเภอน้ำพองกำนันผู้ใหญ่บ้านและภาคีเครือข่ายต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชน หนึ่งในกิจกรรมสำคัญในวันนี้ของโครงการคือมหกรรมโฮมสัตว์ปลูกผักโฮมฮักคนน้ำพองท้องถิ่นภาคเอกชนผู้นำหมู่บ้านเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้เพื่อให้ผู้ป่วยยาเสพติดจากศูนย์พักคอย เป็นแหล่งอาหารและพัฒนาทักษะอาชีพต่อไป เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาณศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองว่าน้อยในลำดับถัดไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน เรียนท่านสาธารณสุขอำเภอ น้ำพองท่านผู้กำกับ ท่าน ประมงท่านสัสดี ท่านที่ดินนะครับท่านคู่นี้ นะครับท่านกำนันนะครับประธานชมรมท่านกำนันทุกตำบล กิจกรรมต่างๆเป็นปกติอยู่แล้วนะครับถ้าราบรื่นเนี่ย ถือว่าไม่ขลังนะครับ <laughs> ก็วันนี้ผมนายกรชวันวิทย์ชัยธีรวัฒน์ในอำเภอน้ำพองวันนี้ยินดีมากๆที่ได้มีวันนี้ นะครับ ตามที่ท่านปลัดภูมิพัฒน์รัตนคันแสงกล่าวรายงานให้ นะครับวัตถุประสงค์ต่างๆให้ท่านรับฟังก็ไม่ได้ บอกว่าห้ามเอามานะ ก็อยู่ที่ท่านวิเคราะห์เองว่าสถานการณ์มันย่ำแย่แค่ไหน ก็มีอยู่ สองปัจจัย ปัจจัยแรกคือเขาไม่อยู่กับเราไม่ได้เสพ
ครับขอบคุณหัวหน้าส่วนการทุกท่านนะครับ ขอเชิญชุดต่อไปนะ
ไล่มา วัวจากพังทุยเหลือรอดอยู่ที่ศูนย์เบนซ์อยู่ตรงมิตรภาพ ให้มาสามสิบตัว เป็นเป็นวันเดียวที่มีปัญหาเยอะมากวันนั้นที่ผมเจอได้รับโทรศัพท์สามสายเป็นเรื่องร้ายหมดเลยก็มีสองคอก นะครับคอกละสามสิบตัวหรือไงนี่แหละ วันนี้ก็เลยชวนท่านมาทำบุญ เออ ก็ เขามาทำงานเหมือนเป็นพื้นฐานชีวิตของเขา อย่างที่วันนี้ มันอยู่ในโครงการของ พระเจ้าลูกเธอไทย ส้มตำว่าไปส่วนลูกบ่ายก็พักผ่อนหน่อยก็รู้ว่าชีวิตของคนเราก็เป็นอย่างนี้แหละ กินก็ไม่ใช่ว่าต้องกินอาหารสามอย่าง ความยั่งยืน แล้วก็ท่านเองก็จะสบายใจผู้ปกครองเขาเองก็จะสบายห้าไร่ ก็ต้องดูว่าต้นทุนต่อไร่เท่าไหร่กำลังคิดอยู่เพราะที่นี่ทำนาปรังได้มีน้ำ ถ้ามีคนมาบอกผมอย่างนี้ผมจะมั่นใจมากที่สุดว่าเออผมเลี้ยงเขาได้ คือมาให้เรา <laughs> แต่ยาหมดเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไม่รู้นะครับฐานต่างๆมันก็เป็นวันนี้เป็นภาพที่ท่านต้องปฏิบัติของท่านในฐานะที่ท่านมาอบรมเกรงใจผม คำว่าเกรงใจไม่ต้องว่าโอ้ยง่ายแต่ถึงยากอะ ของชุมชน เป็นเรื่องความปลอดภัยของคน
ไปเอาอยู่ในน้ำ บ่อนคำบ่อน
นะครับ
เอาปลาไหลใส่
แต่ไปบอกว่าเอามากเลยคือเก่าก็เอามา
ไปคู่มือเขาเห็นเราเขาไป
พอพี่เริ่มดีขึ้นเอากลับไป
ไปไปคู่มือก็ไปใส่
ซื้อเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ทำนี่แหละครับ แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อย โดยรวมใบไม้ทั้งป่าเรากำได้เท่าไหร่ สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดก็ เรา มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันก็ไม่ได้ยากอะไรเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทั้งอาทิตย์เลย คนเรามันต้องมีสาเหตุทั้งนั้นแหละ อยู่ๆเขาไม่บ้าไปปิดหรอกถูกไหม เออเขาต้องต้อง ก็เลยก็เลยเป็น ท่านคนม่วงนะได้น้ำตาลเอาสักครั้งเนี่ยท่าน ถ้าท่านมีไม่ใช่วันนี้วันเดียวผมบอกว่าอร่อยถ้าถ้าไปซื้อตลาดก็ต้องมาซื้อมาแต่ถ้าซื้อ นั้นก็ฝากท่านและใครมีองค์ความรู้อะไร อยากมาแบ่งปันเวลาไม่นานผมก็จะรบกวนทางคณะกรรมการหมู่บ้านมาเป็นพี่เลี้ยงต่อห้องไม่ยากอะไร ผลิตภัณฑ์ต่างๆน้ำยาล้างน้ำยาล้างจานผมก็จะทำที่นี่ แปลงผักไฮโดรผมที่บอกแหละว่า ก็ตั้งต้นจากไก่สิบตัว ของผู้ใหญ่ที่เหลือก็เป็นการบริจาคของท่านส่วนราชการ ท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยสารวัตร นะครับก็เรียนท่านว่าเราก็จะเดินอย่างนี้ไป ในปีนี้
นะครับถ่ายภาพร่วมกันนะครับเป็นคิวของตำบลม่วงหวานกับกุดน้ำใสนะครับ ฐานแรกฐาน พี ไอ นะครับ ฐาน การสาธิตนะครับการบรรยายครับผม อยู่ข้างอยู่ข้างหลัง
คนไหนต่อไปประกาศเลย
ฟังพูดน้ำก็ได้มาตำบลพอดีขอบคุณมาก อะไรอีกอ่ะ พี่เล็กมา
ตำบลท่ากระเสือบ้านขามรอตรงข้อไก่สักแป๊บหนึ่งนะครับคิวคิวแน่น
โอเคครับ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไหมเนี่ย ฟังทุยกับ ฟังทุยกับ
ฐานแต่ละฐานนะครับเราจะวนให้ครบห้าฐานนะครับ
ฮะก็อย่าง พูด โอ้ย เอาลูกน้ำไป เอาถ่ายกับบัวหน่อย ฮะได้ปะ
ได้ครับ
เมียสีดาติ ขายมือนึงมาเลย
เลี้ยงมันบ่เลี้ยงเอามาเลี้ยง
เลี้ยงง่ายพักเกษตรพวกกล้วยพวกยัง ปิดปล่อยน้องแขนปิดปล่อยน้องหนอนไงคือกระช่าง
ไปลงกระช่างครับไปลงกระช่างไปลงกระช่าง
ได้ครับลงลงบ่อใหญ่เลย
เอาเลยว่าจะเอามันไว้นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันกัดผ้าขาด
เย็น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 
เอาไปไปเลยครับ
เนี่ยนะ
เก่งมาก เออไป เพื่อบ่แพ้บ่แพ้
ขอเชิญท่านผู้นำทุกหมู่บ้านนะครับนั่งเก้าอี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่ม คิวต่อไปนะครับจะเป็นชุดต่อไปตำบลบัวเงินน้ำพองนะครับเตรียมตัวนะครับ
นะครับเป็นโครงการที่รองรับนะครับ ผู้เข้ามา รับการบำบัดยาเสพติดที่ศูนย์พักคอย นะครับของอำเภอน้ำพองครับเพื่อให้มีกิจกรรมในการที่จะ ส่งเสริมอาชีพพัฒนาทักษะทางด้านอาชีพพื้นฐาน นะครับซึ่งคนที่เข้ามา บำบัดที่ค่าย ซี ไอ ของเราส่วนใหญ่แล้วก็เป็นลูกของเกษตรกรถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ประการที่สองก็คือเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในค่าอาหารนะครับในแต่ละวันของผู้ที่เข้ามารับการอบรมนะครับรูปแบบของโครงการนั้นนะครับ เกิดมาจากแรงบันดาลใจของการเลี้ยงลูกของคนในสมัยก่อนฮะ นะครับว่าพ่อแม่ของเรามีลูกสิบคนเนี่ยเลี้ยงลูกยังไงนะครับเพราะฉะนั้นการทำศูนย์เรียนรู้ศูนย์ ซี ไอ เรางบประมาณเราไม่มีนะครับเราก็ได้รับการบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือภาคเอกชนต่างๆนะครับที่ผ่านมานะครับฉะนั้นศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ก็จะเป็นแหล่งอาหารเพิ่มเติมนะครับ ในการที่จะ ช่วยให้การ ทำค่ายของเราประสบความสำเร็จเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดดำริไว้นะครับโดยมีรูปแบบก็คือ เป็นการทำศูนย์เรียนรู้จริงๆนะครับให้คนที่เข้ามาอยู่ในศูนย์นะครับได้ใช้ชีวิตจริงๆนะครับตื่นเช้ามากินข้าวอยู่ที่ศูนย์หลังจากนั้นก็อสก็จะพามาที่นี่นะครับก็จะมาปลูกผัก นะครับชนิดต่างๆนะครับให้ปุ๋ยรดน้ำ นะครับแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่ไข่ไก่บ้านนะครับกบวัว นะครับรวมถึงนะครับสัตว์น้ำต่างๆไม่ว่ากุ้งหอยปูปลาอะไรต่างๆนะครับจนถึงเย็นฮะกินข้าวที่นี่แล้วก็กลับไปพักที่ศูนย์ ซี ไอ
การมีส่วนร่วมของชุมชนวันนี้กิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเห็นว่าเป็นผ้าป่าที่แปลกไปกว่าที่อื่นบ้าง
นะครับ ครับวันนี้เป็นการเปิดโครงการรวมถึงเป็นการทำผ้าป่านะครับพืชผักสวนครัว นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับรวมถึงสัตว์เลี้ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมูไก่ปลา นะครับเป็ด นะครับและก็อื่นๆที่ผู้นำรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่มีอยู่แล้วที่บ้านนะครับ หิ้วมาถือมาคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเอามาปลูกไว้ที่นี่เป็นแหล่งเสริมอาหารให้กับ ซี ไอ ของเราครับ
เห็นว่าการมีส่วนร่วมของชาวบ้านของชุมชนแต่ละพื้นที่นี่เข้ามาจำนวนมากวันนี้อนาคตข้างหน้านี่คาดตั้งเป้าไว้ยังไงว่าประสบความสำเร็จยังไง
ก็กลับเรียนท่านว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าที่นี่จะเป็นแหล่งอาหารของผู้ที่เข้ามารับการอบรมที่ศูนย์ ซี ไอ ของเรานะครับจะ ผลผลิตไม่ว่าจะเป็นผัก ไก่ปลานะครับก็จะกลับไปเป็นอาหารให้กับผู้ที่อยู่ค่ายถ้าเหลือก็จะขายไปเพื่อเอามาเป็น ซื้อเป็นวัตถุดิบต่างๆต่อไปนะครับแล้วก็การตอบรับของชุมชนหมู่บ้านถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีครับเราทำศูนย์ ซี ไอ มาหนึ่งปีนะครับรับลูกหลานนะครับที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเข้ามาประมาณสองร้อยกว่าคนครับ และที่ผ่านมานั้นกิจกรรมอาจจะน้อยไปนิดนึงการที่เราเปิดศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ขึ้นมาก็จะทำให้เขาได้ดำรงชีวิตจริงๆกลับไปบ้านก็จะได้ช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำสวนปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับให้เกิดความยั่งยืนต่อไปครับ
การมีส่วนร่วมของชุมชน แล้ว บุคคลอื่นภายนอกจะมีอยากมีส่วนร่วมด้วยต้องทำยังไงบ้าง
เอ่อถ้าท่านใดที่มีความสนใจนะครับอยากจะมาบริจาคนะครับได้ตลอดครับจะมีไก่กี่ตัวจะมีเป็ดจะมีเอ่อผักนะครับสวนครัวอะไรท่านขุดไปเลยครับแล้วก็เอามานำมอบไปที่อำเภอแล้วก็จะเอามาปลูกที่สวนเรียนรู้ที่บ้านหนองอ้อน้อยนะครับก็กลับเรียนท่านนะครับว่าท่านจะมาบริจาคยินดีนะครับ
ขอบคุณมากครับ